กินกับก๊อฟปะกินกับก๊อฟปะกินกับก๊อฟปะ
อืมมากินไปอีก
Like they ain't even around. Just let me take a cool sip so I can finally let my motherfucking
Guard down, let my guard down, guard down, let my guard down, guard down, let my guard down.
มา มาแล้วเสียงเหมือนคนไม่สบายเลย สวัสดี อี พี สอง วันนี้นะจ๊ะ กินกับกอล์ฟปะ กินปะ หมายถึงมหาลัยกินกันนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านส้มตำปากซอย หรือร้านส้มตำแม่ครูจอย จอยไหนจ๊ะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ตรงนี้ ติ้ง จอยเกาหลีจ้า จอยจ้า จอยผีมารอท้ายซอย เฮ้ย เกิดทันไหมนี่เพลงอาสยาม เดี๋ยวนี้เราจะมากินส้มตำของคุณแม่กันนะจ๊ะ จะมารีวิวแบบจุกๆว่าอะไรจะอร่อยบ้าง มีเมนูอะไรบ้างนะจ๊ะ ฟังเพลงได้
ได้
นี่ครูเพลงมากินกับกอปป้าด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ครูตุ่นนะจ๊ะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะ จริงๆครูตุ่นไม่ได้ดำเลยนะจ๊ะ นี่ย้อนแสงนิดนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้รออาหารแล้วก็น้องเนยกำลังจะมาอู้สำหรับใครที่สงสัยว่าร้านอยู่ตรงไหนนะจ๊ะ อยู่ทางไปโรงพยาบาลกรุงเทพหรือพ้นทางโรงพยาบาลกรุงเทพที่ออกเอ่อบิ๊กซีเอ็กตร้ามาแล้วนะจ๊ะ ก็จะเป็นร้านเล็กๆอยู่ซ้ายมือนะจ๊ะ ถ้าพ้นโรงพยาบาลกรุงเทพมาก็จะอยู่ขวามือนะจ๊ะ โดยมีแม่ผินนี่เป็นแม่ครูจอยเอง เดี๋ยวเราค่อยถ่ายหน้าแม่ค้าหรือหน้าคุณแม่ให้ดูนะ เดี๋ยวเรารออาหารกันแล้วก็เดี๋ยวมากินกัน โอ้โหเหนียงต้องไปเกาหลีนะจ๊ะปีหน้า เก็บเบี้ยตั้งแต่ปีนี้ เพื่อไปทำหน้านะจ๊ะ ทำยังไงก็ไม่ดีอะจ๊ะ ถ้าเขาไม่รัก ว้าว มันเรื่องกันอีกเพราะพระอกประเด็นอื่นมาแล้วนะจ๊ะน้องเนย ไหนพูดซิกินกับก๊อฟปะ
กินกับก๊อฟปะ
เอ้ย พูดดังๆอีกทีจ้า
กินกับก๊อฟปะ
จิกด้วย
กินกับก๊อฟปะ
อืมมากินไปอีก หลังจากที่ อี พี แรกออกไปนะจ๊ะ กินเครปแบบยั่วๆจ้า กระแสตอบรับดีมาก มาก มีแต่คนอยากให้ไปกินในแต่ละร้านนะจ๊ะ ก็มีคนติดต่อเข้ามาแล้วก็อยากให้เราไปรีวิวนะจ๊ะ ก็ใช่ก็จะทำต่อเนื่องนะจ๊ะ อร่อยมากจริง เดี๋ยวนี้เรามากินส้มตำโอ้ไม่สุภาพเลย
ลงให้ยังอ่ะจ๊ะถ่ายเสร็จหรือยังจ๊ะ
ยังค่ะคุณแม่นี่เจ้าของร้านมา
เอาทำไง
โชว์หน้ากับกล้องหน่อย
แม่ไม่ทาแป้งเดียว
นี่แม่พินนะจ๊ะ ถ้ามาต้องเจอคนนี้นะจ๊ะ ถึงจะมา โอเคนะคะ อันนี้ ส้มตำคอหมูย่าง อืม แจกน้ำนะครับ นี่ ยั่วๆจ้า <laughs> ยั่วๆแล้วล่ะ ติดยั่วๆตลอดเลย
ยั่วๆจ้า
อืม คอหมูจ้า คอหมูย่างนะจ๊ะ อืม หวาน นุ่ม อร่อย นี่คอหมู อันนี้ตำไข่เค็ม
ยั่วๆจ้า
ไม่ยั่วจ้า อืม อร่อย เวลาแบบกินส้มตำไข่เค็มไหม ชอบแบบว่าให้มันเหลือน้ำแล้วก็ เอาข้าวเหนียวไปจิ้ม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 นะ อร่อยมาก อันนี้เป็น ยำรวม มีวุ้นเส้น ไก่ ไส้กรอกปูอัด แล้วก็จุ้ง จุ้งตัวใหญ่มาก ถามว่าครูก๊อฟจะกินไหมจ๊ะ จุ้ง <laughs> กินไม่ได้แต่แพ้ทะเล อันนี้ปลาดุกเดินนะคะ ทำไมคะ ปลาดุกย่าง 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 อย่างที่แปลว่าเดิน นี่ อืม โดยจะโตๆหน่อยๆ มันหลุดนะดูแค่นี้ ข้างๆคือกินไม่พักใจพักสนใจแล้วนะฮะ คอหมูไหมเมื่อกี้
ไม่
เฮ้ย กินคอหมูย่าง คลิปนี้ต้องถึงพ่อนะตี้
ไม่กิน
ไม่มีเหรอ
vlog นี้แชร์ไป
แล้วก็อันนี้เป็นที่แบบเวลามากินทุกครั้งต้องสั่งทุกครั้งเพราะว่า เอ่อเป็นของโปรดเลย ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากน้องกินตับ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 แต่แม่จะรู้ว่า จะกินแบบประมาณกลางๆไม่แข็งเกินไปนะคะ ก็เป็นตับหวานยั่วๆจ้ะโอ้ยั่วๆแล้วลาวติดมากตับหวานนะจ๊ะ
ตับหวานฉ่ำๆจ้า
ฉ่ำๆปังๆมงลงดังโครม อร่อยมาก เพราะว่า บางที่แบบ สุกไงแล้วก็มันลวกแข็งเกินมันไม่ชอบ สั่งได้นะจ๊ะบอกแม่ได้ ลาบจ้า อันนี้ลาบไก่นะจ๊ะ มาชิมกันยั่วๆเอายั่วๆแล้วล่ะ ติดแล้วนะจ๊ะ พี ไอ ซี ลาบไก่
ได้ไหม
อืม
เดี๋ยว
เผ็ด
เก็บได้อาทิตย์หนึ่ง
แซ่บจริงๆ
ทางการค้า
สุดท้ายอันนี้ ต้มแซ่บ กระดูกอ่อน ก็จะมี กระดูกบ้างหมูบ้างอะไรบ้างต้มแซ่บกระดูกก็ต้องมีกระดูกเนาะ น้ำก็จะแซ่บแบบจริงๆสั่งได้ แม่แกเอาพริกมาเองทำพริกเองนะจ๊ะ กินเหมือนกับคนไม่ดัดฟันนี่น้ำซุปนะจ๊ะ อืม อือหือ อือหือ อร่อยมากอร่อยมาก
นัตตี้อย่ามองหมูย่างเยอะ
แซ่บ แซ่บจริงๆ อร่อยไหมครับคุณเพลง
อร่อยค่ะ หางปลาดุกไหมคะ
อืม หางปลาดุกนะจ๊ะ อืมอร่อยไหมครับคุณตุล
อร่อยครับ กินคอหมูย่างไหมครับยอมบาปหนึ่งวันครับ
อืม เอาบางกินข้อมูแล้ว
ของอร่อยของอร่อย
ยอมบาปเลยเหรออ่ะนัตตี้ยอมบาปไหม
ยอมบาปยอมบาป
ไม่
ทำไมอ่ะ อืม
ย่ำแค่แค่มาเลย
อ่ะฝั่งนั้นฝากตัวด้วยนะคะที่ดาชงโคงามจ้า
หมายเลขสอง
อืมหมายเลขสิบ
สิบสอง
สิบสองนางสิบสองนะจ๊ะ อืมอืมอร่อยมากอื
กุลสตรีไทยไปหมดแล้ว
ม
พูดขอน้ำ
เมื่อเมื่อก่อนตอนที่ว่าหน้าหอ พี่ยังไม่ขึ้นสะพานลอยเลยนะพี่ยังไม่ขึ้นสะพานลอยเลยนะพี่ยังไม่ขึ้นสะพานลอยเลยนะ
ไม่ stand-in
หมัก หมักจริงนะต้มแซ่บ คือกินกันตั้งตั้งแต่ยังไม่ค่ำอ่ะ
คำแล้ว
ตอนนี้ค่ำแล้วหมดแล้ว แล้วตอนนี้หมูติดอยู่ในฟันประมาณสามกิโล เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเคลียร์กับที่เป็นไหมขัดฟันเคลียร์กับไม้ไผ่ไม่ได้แล้วนะจ๊ะเสียวฟันเป็นไงบ้างครับนัตตี้วันนี้อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยมากค่ะ
หมูย่างเหรอ
ไม่ อะไรเลยวะปลาดุกย่างค่ะ
อะไรคอหมูย่างนะ
ปลาดุกย่างค่ะ
อ๋อได้ยินว่าคอหมูย่าง
ได้ยินนะปลาดุกย่างนะจ๊ะก็ใครที่ ว่างๆก็มาอุดหนุนคุณแม่ได้นะจ๊ะส้มตำปากซอยร้านของคุณแม่ครูจอยนะจ๊ะทางไปโรงพยาบาลกรุงเทพ
เขาจะรู้จักไหม
นะจ๊ะ โอ้ยเขารู้จักมาบอกว่าแม่ครูจอยไม่ใช่นัตตี้นะจ๊ะขับมาแปดปีแล้ว ถึงสยามนครินทร์ทำไมจ๊ะลืมบัตรดูหนังต้องกลับไปถึงโกงไหนเรา จะถึงแล้วครูก๊อฟจะถึงแล้วจะถึงไหนมึงอ่ะจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ขี้หกนะจ๊ะคนบอกกำลังจะไปแล้วมันจะไปแล้วไม่ไปทีนัตตี้คือหนึ่งในนั้นนะจ๊ะ แล้ววันนี้ กินเรียบร้อยแล้วถ้าชอบคลิปนี้นะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเดี๋ยวจะพาไปกินอีกหลายๆที่เดี๋ยวมีข้าวขาหมูพ่อค้ารสแซ่บมีข้าวมันไก่แล้วก็มีเหนียวไก่
คาบูน้องไม่ไป
ด้วย ไม่ได้ชวนก็ไม่ได้ชวนนี่ขาหมูน้องไม่ไปใครชวนนัตตี้
บอกบอกไว้ก่อน
ไม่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 เอาเผื่อไปกินคากิอะไรดูด รู้จักคากิไหม
อร่อย
คือเอา
ไม่เคย ไม่เคยไม่เคย
คากิอร่อย แท็กคุณพ่อนัตตี้นะจ๊ะเดี๋ยวไลน์ขึ้นติ๊ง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 
ไม่เคยกินสิคากิ
ไปแล้วเดี๋ยวนานเกินสิบห้าสิบไม่ถึงสิบนาทีดีนะบ๊ายบายก่อนคุณเบนกุตูน ก็จะมึนๆแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายอย่าลืมอุดหนุนคุณแม่นะจ๊ะ ป้าพินอ๋อมีขนมจีนน้ำเงี้ยวด้วยบางทีถ้าคุณแม่ทำก็สนใจสั่งได้เลยเดี๋ยวแปะลิงก์ Facebook คุณแม่ไว้ให้ข้างล่างนะจ๊ะบ๊ายบายสองนาทีแล้ว
เขามีเฟซด้วยเหรอ
เอา แล้วแม่ฉันจะมีเฟซเลยแล้วพ่อนัตตี้จะมีทั้งเฟซทั้งไลน์แม่ก็ต้องมีสินี่ดูจากเขาไฮเทคแล้วมัน สี่จี นัตตี้
สี่จุดศูนย์ศูนย์เอ้ยสี่จุดศูนย์ไทยแลนด์
สี่จุดศูนย์เกรดเฉลี่ยเนี่ยคลิปฉันนานอะไรนานกับนัตตี้นี่แหละไม่ได้ไม่ได้ว่านานอะไรอย่างอื่นเลย
ข้าวเหนียวเท่าไหร่เมื่อกี้ยี่สิบบาท
อ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนจากวิสรุปกันก่อนนะจ๊ะทุกอย่างที่เรากินไป เมื่อกี้ปิดรายการแล้วแต่ว่ายังไม่ยังไม่บอกค่าบอกราคาเมื่อกี้ที่กินไปสามร้อยยี่สิบห้าบาทเจ็ดเมนูโอ้พระเจ้า แล้วก็เราก็ต้องพานัตตี้มากินนัตตี้ต้องจ่ายจ่ายมาสองร้อย
ได้ <laughs> อยู่มาร้อยเดียว
เอา นัตตี้สองร้อย
เดี๋ยวขายยี่สิบบาทเอามาให้
แล้วก็ดูแล้วขาดยี่สิบเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่นั้น
ร้อยแปด
เนี่ยเอาก็ค่าข้าวเหนียวพอดียี่สิบสองร้อย
โอเคครบ
ไม่ต้องจ่าย สองร้อยนะจ๊ะ สามร้อยยี่สิบห้า นัตตี้จ่ายสองร้อยครูตุ่นครูเพลงฉันจ่ายคนละสามสิบ
แรงสุด
อ่า
เพื่อนในกระเป๋าไม่มีแล้ว
เอา แล้วเดี๋ยวเธอได้ตำแหน่งธิดาชงโคเธอก็รับงานอีเวนต์สิ
รับได้ด้วยเหรอ
ไปโชว์หัวแบบไปยืนเหมือนบ้ากอมอะไรแบบนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
แล้วโชว์สวยไม่ได้สวย
เย้มีตังค์แล้วเดี๋ยวไปซื้อตังค์ไปซื้อของที่กินเวดีกว่าเดี๋ยวก็จะมารีวิวรีวิวนะจ๊ะ อ่าโรงแล้วนุ
<laughs> วิทย์ไม่ได้
ไม่เอาจริงเอาของนัตตี้สองร้อยใครอยากจะ ให้นัตตี้ก็บริจาคได้ที่เฟซอานัท อะไรวะ
เอาไปดูฮาลุง
อืมหัวเค้กนี่แค่อะไรนี่ไปหวานไรสาระเย้ได้แล้วสองร้อยบ๊ายบายขอบคุณนัตตี้นะจ๊ะที่เลี้ยงครู
ไม่เป็นไรค่ะ
พูดพูด
แต่แต่จุ๊บจุ๊บบ่ายกันเรานะแต่จุ๊บบ่ายกันเรา
พูด พูดเองแล้วนะพูดเองแล้วนะโอเค